Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็พบกับผมอีกครั้ง OtakuJXJ นะครับผมอ่าหลังจากที่หายไปนานกับการอัพวิดีโอนะครับผม วันนี้จะมาพบกับ Diablo สาม เราจะมาเล่นกันให้ดูนะครับผม เล่นจาก Act หนึ่งเลย อ่านี่ก็ตัวที่ผมสร้างไว้ Demon Hunter เราจะมาสร้างกันใหม่เล่นกันใหม่หมดเลยนะครับผม โอ้โหอันนี้ผมเพิ่งถึง Act สองเอง โอ้โห ก็จะไปถึง มามา Switch Hero จะสร้างตัวใหม่กันนะครับผม โอเค ก็นี่ก็เป็นอาชีพของเกมนะครับผม Barbarian Demon Hunter แล้วก็ Monk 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 Witch Doctor Wizard เอ่อ ผมจะลอง Wizard ดูก่อนแล้วกัน อ่า โอเปลี่ยน เปลี่ยนภาษา OtakuJXJ อืม โอเค เอาชื่ออะไรดีฟะ เอ้ย เรื่องมากกับชื่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจเจ Wizard นะครับผม นี่ก็เป็น skill ของ Wizard ตัวนี้ อาชีพ อ่า เวทมนต์นะครับผม จอมเวท ก็มีหญิงกับชายนะครับผม เลือกกันได้เลย Hardcore Hero มันคืออะไร Hardcore ผมก็ไม่รู้เพิ่งมาเล่นนะเนี่ย มา Create Hero นี่ก็เป็นชุดตอนที่เราเล่นมาใหม่นะครับผม มัน มันจะไม่เหมือนตะกี้อะ มา Start Game Diablo สาม อืม Act หนึ่ง
Since my youth, I have been told that I was special.
โอ้ นี่ก็ตัวเรานะครับผม
A prodigy of vast potential. I came to the Ashari Sanctum,
อืม
seeking what knowledge I could glean from the Masters. But I found them fearful of the truth.
อืม ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม
I would learn nothing from them.
ผมไม่เคย เล่นภาคหนึ่งสองมาก่อนเลยเนี่ย มาลองภาคสาม ก็ซื้อ กล่องมาเล่นดู
The old books,
เห็นว่ามันสนุกนะครับ
the prophecies they contained,
ก็เลยซื้อมา โอ้ ปรากฏว่าสนุกจริงๆ
showed me all that might come to pass, and all that I might.
โอเคก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน อืม
This place reeks of the dead.
โอ้โอ้ตุกตุกนิดนึง
The fallen star must be near.
นี่ก็ตัวเรานะครับผม โอ้โห โอเคครับ โอเคครับ มาต่อกันอีกครั้งนะครับผม โอตะกี้ stop ถ่าย ขอโทษที่กระตุกนิดนึงนะครับ ผมปรับภาพเป็นชัดอะแล้วก็มากดถ่ายมันก็เลยกระตุกด้วย มากดเมาส์ซ้ายเป็นการยิงเวทนะครับผม อ่า เมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวาก็จะมี skill ด้วยนะครับผม นี่จะเห็นนี่คือ skill ของเมาส์ซ้าย นี่คือเมาส์ขวานะครับผม จะลองยิงเมาส์ซ้ายดู นี่เป็นอย่างนี้ ผมลองเล่น Wizard ครั้งแรก <laughs> เพราะว่าปกติเล่น Demon Hunter ตัวเดียวนั่นแหละ อืม โอ้กระตุกกระตุกมากเลยอ่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นคนที่ออนไลน์อยู่นะครับผม อืม นี่ก็มาถึงเมืองแล้วนะครับผม
Prophecy sent me in search of the star that fell on this land.
It fell on the old cathedral. There was only one survivor,
แล้วผมปรับภาพให้มัน
Leah. You should speak with her. Captain Rumford, more dead are coming.
ให้มันดู เล่นลื่น ก่อนแล้วกัน
We can't open the gates until we drive them back.
อืม โอ เคโอเค โอเค ก่อนอื่นยิงไอ้พวกนี้ก่อน
They keep coming!
ซอมบี้นะครับผม อันเดด
I've never seen anyone fight like that before.
โอเค โอเค ปรับภาพก่อน <laughs> โอเคครับ
Guards!
โอ้ยยังกระตุกอีกเหรอเนี่ย มา มา ไม่เป็นไรครับ ก็เล่น เล่นไปก่อน ผมปรับ texture ให้มันเป็น low เนี่ย แต่ความชัดก็พันหกเหมือนเดิม อ่า ช่างเถอะ ก็เล่นกันต่อนะครับผม โอเค ตะกี้จัดการ undead หมดแล้วก็เข้าเมืองนะครับผม นี่ก็เป็นในเมืองนะครับผม
I came here to study the fall of old Tristram.
จุดนี้เป็นจุดที่ใช้ฮิวนะครับผม
Zakarum has fallen to disgrace.
มา ไปจุดที่มันกระ
What faith can save us now?
พริบอยู่นะครับผม ให้คุยกับลีก โอเค โอ้โอ้อ๋อ นี่ของใน Demon Hunter ตัวผม <laughs> ไปก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม อ่า คุยกับลีก อ่า ไอผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้
Are you Leah? Rumford said you survived the fallen star.
อ่าอยู่ดิ
I did,
I did but it เอ่อ
but it blasted my uncle Deckard Cain into the depths of the old cathedral.
ลุง ไมเคิล
I tried to search for him, but the dead were already rising. I came back here to rally the militia, but the Watch out! The wounded are turning!
เฮ้ เอ้า ไอพวกนี้เป็นซอมบี้ อืม จัดการมันนะครับผม
I didn't think I could get any better.
เลเวลสองแล้ว อืม
This is killing business.
โอเคกด อัพสกิลนะครับผม จะเห็นคำว่า new ตรงนี้คือช่องนี้มันเปิดใช้สกิลได้นะครับผม กดไป โอเค Accept โอเค ก็เราจะเปลี่ยนตรงการคลิกขวาให้เป็นเวทตรงนี้นะครับผม Ray of Frost เวทอะไรกัน โอ้โห เลเซอร์น้ำแข็ง เจ๋งแฮะ
The dead will overwhelm us all unless something is done.
I will make certain that doesn't happen. Your town is safe.
อ๋อก็จะมีหลอดตรงนี้นะครับผมหลอด
Thank you.
ลด
You should speak with Captain Rumford at the gate.
แต่ก็เพิ่มเร็ว มาก
He can tell you what to do.
โอ้โห หมุนไหลลาว มาครับผม หลังจากที่เราคุยจาก เออ คุยกับลีกคนนี้เสร็จแล้ว ก็ต้องไปคุยกับกัปตันลัมฟอร์ดด้วยนะครับผม โดยการออกไปข้างนอกจากไอ้ห้องเนี้ย กัปตันแลมฟอร์ดอยู่ไหนเอ่ย
I promised Marco I'd protect him, but now he's dead.
โอเคครับผม กดแท็บนะครับผม เป็นการดูแผนที่ใหญ่ โอเค ไปตรงจุดที่มันกระพริบอยู่ อืม
Sixteen militiamen went out.
นี่ นี่ครับผม อ๋อ ไอคนที่อยู่หน้านี่
What can I do to help you fight the risen dead?
ไง อืม คุณ ต้องการให้ฉัน
I admire your courage, but
ช่วยอะไรไหม
Captain Dalton and the militia were slaughtered by those things.
อืม ช่างเถอะ ไม่ต้องแปลหรอก
Only I survived.
Thanks for the warning, but I won't be dying today.
Well, I have seen you fight. Strike at the wretched mothers and their queen. They're the ones vomiting out these horrors.
They're attacking the barricade!
โอเค Kill the Worship Mother Monster <laughs> มาครับ จัดการซอมบี้ โอเค อ๋อ จัดการไอ้ตัวที่มันกับตัวนี้ ตัวนี้
There!
โอเคเรียบร้อย
That's one of the wretched mothers. There are more of them in the ruins down the road.
นี่ก็เป็นไอเทมนะครับผม กดคลิกไปได้ ก็จะ drop เราก็จะ drop ไอเทมนะครับผม นี่ก็กางเกง ได้แล้วก็เกราะป้องกันหกนะครับผม อืม ในเกมนี้ก็จะมีแบบว่า เอ่อ แบบว่า เนี่ย durability นะครับผม ประมาณว่าความทนทานนะครับผม ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะลดเรื่อยๆนะครับผม โอเค ไปไหนต่อเนี่ย Kill Watched Red Wretched Queen in the Old Ruin โอเคครับ ก็ตรงไปทางนี้ ไปที่โอลูนก่อน โอ้ยกระตุกกระตุกมาก ขออภัยที่คอมกากนะครับผม นี่ก็ โอเค โอ้โห เต็ม อ่า มาต่อนะครับผม โอเค มาหา Watched Queen in the Olun กันนะครับผม โอ้โห กระตุก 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 no โอ้โห กระตุก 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 มาต่อกันนะครับผม ผมสต็อปไปหลายครั้งก็ขออภัย อืม ก็มาต่ออีกครั้งกับ Wizard นะครับผม Wizard โอเค โอ ชุดเกาะ ชุดเกาะ เอิม โอ้ นี่ โอ้โห ชุด เกาะป้องกันสอง เอิม ก็ใช้ได้ครับผม มา แรกๆเราก็ต้องหา drop ของกันเองนะครับผม โอ้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห มันนั่งกินอะไรกันเนี่ย มา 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 ไปแจมด้วยคน ไปแจมด้วยคน โอเคครับ โอเค เหมือนจะจัดการ Watch Watched Mother <laughs> ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผม เอ่อ ก็เป็นซอมบี้แบบนี้แต่จะเป็นผู้หญิง มา โอเค ถุงมือเหรอ ถุงมือบวกห้าสินะ โอเค ถุงมือ นี่ครับ ก็เก็บของซ้ำๆมานะครับผม มาดูเปรียบเทียบอันไหนดีกัน อ่า นี่ก่อห้า อันนี้สี่ ก็ทิ้งไปครับผม มา ไลเซน อันเดด เฮ้อ อะไรเนี่ย มิสตี้เซลเลอร์ อืม โอ้ เนี่ย เจอ นี่ครับ เหมือนจะเป็น dungeon นะครับผม dungeon เล็กๆ ข้อดีของเกมนี้ก็อีกอย่างก็คือสามารถทำลายของได้นะครับผม อ่า ทำลายแล้วได้อะไรก็ไม่ได้แล้วหรอครับ ก็ได้นั่นแหละ มันจะมีพวกเงินไอเทมซ่อนอยู่นะครับผม มา ยิงน้ำแข็งใส่ โอเค โอเค เดดวิลเลจ เอ้ย เอ้ย โอเค อืม
That nest won't spawn any more of those vermin.
That's next one spawn อะไรเนี่ย ช่างเหอะ โอเค หนึ่งบาท โอเคครับ ดูเหมือนดันเจียนนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมาก อืม โอเค ออก ออกจากตรงนี้กัน ไปล่า Watched Mother กัน โอเคครับ โอเค โอเค โอ้โห กระตุกอีกแล้ว อืม โอเค มาตอนนี้ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เวลสามแล้ว แล้วก็ปรับ Watched Master Q เอ่อ Master ได้สองตัวแล้วนะครับผม อ่า จะเห็นว่าผมหยุดเวลามาหยุดถ่ายแล้วมาถ่ายใหม่จะกระตุก แต่รอแป๊บนึงก็จะหายกระตุกนะครับผม อ่า เราก็จะมาหยุดตรงจุดนี้นะครับผม ก็จุดนี้ อันนี้ที่ ที่ผมรีมาจุดนี้ เอ่อ มาจุดนี้ก็เพราะว่ามันเป็น checkpoint นะครับผม คือออกเกมเข้าใหม่ก็จะมาตรงจุดนี้นะครับผม โอเค ก็ที่เดิมนั่นแหละ มามา เอ่อ เห็นตัวนี้พวกนี้กินก็เหมือนเดิมกับเหมือนคลิปที่แล้ว อยู่ใน part เดียวกันนั่นแหละครับผม อ่า แล้วผมก็เวลสามแล้วที่เก็บมาได้ก็ Magic Axe อ่า พลังก็ แปดจุดสี่ นะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ตียังไง เนี่ยมันใช้ยิงเวทของ เอ่อ Wizard นะครับผม ก็เลยไม่ทราบว่ามันใช้ตียังไง ตอนนี้ก็กำจัดได้สามตัวแล้วนะครับผม ก็ครบภารกิจพอดี ก็เหลือกำจัด Watched Queen in the Olun นะครับผม ที่เมืองโอลูน โอเค มาก็ไปตามหากันครับผม โอเค กดแท็บ โอไปจุดตรงนั้นนะครับผม แล้วแต่พวกท่านนะฮะ จะสู้กับ monster ก็ได้ไม่สู้ได้ เอ่อ ถ้าสู้ก็ได้ของได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินด้วย โอ้โอ้ย นี่ อืม โอเค โอ้ ขอเช็คก่อนนะครับผม มีอะไรใส่ได้บ้าง โอเค อันนี้ก็เสื้อผ้าปกตินะครับผม ทิ้งไป ใครจะเก็บเอาไว้ไปขายก็ได้นะครับผม แล้วแต่เลย ดาบ เออ ผมเก็บไว้ให้ทหารรับจ้างแล้วกัน อันนี้ก็ด้วย อืม โอเค เออ ใช่ ผมเวล up แล้วสิ ลืม up skill เลย แป๊บหนึ่ง นี่นะครับผม ถ้าเราเวล up อ่ะ มันจะให้กดตรงนี้นะครับผมมา ตรงนี้ตรงนี้ skill ก็อันนี้เมาส์ซ้ายเมาส์ขวานะครับผม เราจะไปดูของเมาส์ซ้ายกัน นี่ก็เป็น skill ใหม่นะครับผม ส่วนเมาส์ขวาก็ไม่มีอะไรมีเท่าเดิม โอเค จะไปดู skill ของเมาส์ซ้ายกัน โอเค อู้หูอุ้ย ไฟฟ้า ไฟฟ้า อะไรโห ผมว่าไม่เจ๋งอะ ไม่เจ๋งอะ อืม โอเค ผมขออัพเป็นท่าเดิมนะครับผม
Still waiting.
อ๋อ ใช่ มันกำลัง cooldown อยู่ มันก็เลยเข้าไปตีนะครับผม อ่า เก็บอันนี้ไปให้ทหารรับจ้างในเมืองนะครับผม ในเกมก็สามารถจ้างทหารได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูกันหลังจากไปที่เมือง โอเค ทางนู้นเรามาถูกปะเนี่ย น่าจะถูก โอเค Watch Monster Master ไลเซน เฮ้ย อืม โอเค นี่ก็เป็นดันเจียนนะครับผม แต่ไม่ต้องสนใจเราจะรีบทำภารกิจ หือ ดันเจียนบ่อน้ำ อืม
That should put an end to the attacks, at least for now.
โอเค อ้อ อ้อ ไปทางนี้ ไปทางนี้ อ้าว โอ้โห ไปไม่ได้ ต้องไปทางนั้นนะครับผม ธนู โอเค อาชีพเราไม่จำเป็นต้องใช้ธนู ก็ทิ้งไปนะครับผม เก็บ เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ ได้รองเท้ามาก็สวมนะครับผม หก เกราะป้องกันหก โอเค อะไรเส้นกำจัดไป โอ้ ก็ checkpoint ที่โอลูนแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นเมืองโอลูน
Old Tristram,
โอ้โอ้โอ้
Diablo himself once walked this place.
โอเค พ่นอ้วก นี่ครับ อ๋อ นี่ไง Watched Queen กำจัดมันครับผม โอเค รับอะไรบ้างเนี่ย โอเค กางเกงสาม อืม โอเค ผมขอทิ้งอันนี้ แล้วเอาอันนี้มาสวมใส่ให้อันนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้สวมใส่ดีกว่า เกราะป้องกันตั้งเก้า โอเคนะครับผม หลังจากที่เราทำไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะ อ่า มันก็จะมี โอเค เก็บ ขอเก็บตังค์ก่อน นี่ครับ จะเป็นจุดกระพริบตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็น Y point นะครับผม เอาไว้ใช้กลับบ้านได้นะครับผม ไปเมืองอื่นได้ โอเค กลับไปที่เมืองแรกของเรานะครับผม มันอ่านว่าอะไรเนี่ย New หนึ่งไปหนึ่ง New Trust Tris Titr Titr Titram โอ้โห
I promised Marco
โอเคนะครับผมก็มาที่เมืองก็ไปทำ quest ต่อคุยกับกัปตันแลมฟอร์ด
Thank you for your help,
อ๋อมาอยู่ตรงนี้เหรอ แต่กี้ยังอยู่
but could you talk some sense into Leah?
หน้าเมืองอยู่เลย
She won't give up on the idea of rescuing her uncle.
อื ม
Nor should she. I will help her find him.
ไหลเหล่าไหลเหล่าโอเคก็มีภารกิจใหม่นะครับผมอืม continue ทำต่อ ถ้าจะทำก็คุยกับลิกนะครับผม แต่ผมจะให้ดูเราเอ่อการจ้างทหารก่อน
Don't you dare lift a finger to help.
อ๋อ ยังจ้างไม่ได้นะครับผม คือต้องเล่นไปก่อน เล่นไปเรื่อยๆก่อน เล่นไปแล้วไปช่วยทหารคนอื่นก็จะจ้างได้นะครับผม